ตามภาพนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นผู้ช่วยสสใช่ไหมแต่ตามข่าวบอกไม่ใช่นี่ผู้ช่วยสสคิดน้อยไปหน่อยในการพกปืนปลอม ไว้แบบนี้ครับ เอ่อ ก็ไม่รู้แหละปืนจริงปืนปลอมนะครับเห็นได้ชัดว่าเป็นโมเดล Sig Sauer พี สามหกห้า นะครับ ซึ่งเราก็จะไม่ไปพูดว่าเป็นปืนจริงนะครับไม่กล่าวหากันนะครับตราบใดที่ยังไม่ชักออกมายังไม่เกิดเหตุนะครับ แล้วก็ปืนพวกนี้เนี่ยผมจะบอกนะครับ คือจริงๆแล้วคุณจะพกจริงหรือปลอมไม่ทราบนะครับแต่ตอนนี้คุณต้องรู้อยู่นะครับมันเกิดส่งผลเสียหลายอย่างนะครับเนื่องจากนายกได้สั่งไว้แล้วว่าห้าม นำเข้าอาวุธปืนครับซึ่งเป็นความซวยของคนที่เล่นปืนนะครับ ซวยไปนะครับทั้งๆที่เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากปืนดัดแปลงทั้งนั้นนะครับนานๆจะมีปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายมา เกิดเหตุนะครับก็ดูไปนะครับคุณก็รอต่อไปนะครับสำหรับชาวปืนนะครับเนื่องจากว่าเขาไม่อนุญาตให้นำเข้าปืนที่เห็นตามหน้าร้านก็เป็นปืนของสวัสดิการเท่านั้นนะครับรอต่อไปนะครับราคาปืนก็พุ่งสูงขึ้นมากเลยทีเดียวตอนนี้